กรมพัฒนาที่ดินนะครับได้เข้าไปดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยดินถล่มในเขตจังหวัดพื้นที่อุตรดิตถ์ ปัจจุบันพื้นที่เหล่านั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
พื้นที่แรกที่เสียหายคือพื้นที่ที่เกิดดินถล่มลงมา พื้นที่ที่สองก็จะเป็นบริเวณที่เป็นไม้ผลก็จะถูกดินโคลนทับถม พื้นที่ส่วนที่สามก็จะเป็นในลักษณะของที่นาที่โดนตะกอนดินลงมาท่วมทับ แล้วก็พื้นที่เสียหายส่วนที่สี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยที่ทำกิน ในส่วนของพื้นที่ตอนบนนั้นก็เสียหายไปก็คงจะต้องนำเรื่องของระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเข้าไปนะครับ ก็จะต้องมีการทำคันดินเลนน้ำในพื้นที่ต่างๆที่เสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มมีเรื่องของการใช้หญ้าแฝกเข้าไปปลูกเพื่อยึดดินให้แน่น ในส่วนที่เป็น ไม้ผลทางกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยก็ให้คำแนะนำตลอดจนเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของการใช้รถแบ็คโฮตัวเล็กนะครับเข้าไปตักดินออก ถ้าพื้นที่นานั้นท่วมตะกอนท่วมทับไม่เกิน 25 เซนนั้น เราก็แต่งคันนาแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่นาตรงนั้นได้เลย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความอุดมสมบูรณ์มาจากตะกอนดินด้วย แต่พื้นที่ที่มีดินตะกอนทับถมมากกว่า 25 เซนตรงนั้นเนี่ยจะมีปัญหา ก็จะใช้วิธีขุดตักเอาตะกอนนั้นออกไป
เดี๋ยวนี้นะครับพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยดินถล่มไม่ว่าจะเป็นนาข้าวในเขตพื้นที่ลุ่มนาข้าวตามหุบเขาหรือสวนไม้ผลล้วนได้รับการพัฒนาให้ใช้ทำการเกษตรอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ